ด็อกเตอร์อาจารย์หมอเขียวและพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะ ชื่อนางสาวนภัสนันท์ มาศคำมี ลำดับที่สมัครสอบลำดับที่ 65 อายุ 45 ปี อาชีพ ครูกศน.ตำบลพัฒราช อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม การศึกษาจบปริญญาตรีวิชาเอก สุขศึกษา และประกาศนียบัตรเทคโนโลยีการศึกษา การเจ็บป่วยไม่มี ข้อ 2 ต้องการสังกัดภาคอีสาน ข้อ 3 รักษาศีล 5 ได้ ทานเจมาแล้ว 20 ปีไม่ทานไข่ค่ะ ข้อ 4 จะสามารถรับฟัง และทำตามมติหมู่ได้ ข้อ 5 จะเป็นจิตอาสาทำงานฟรีได้ เพราะปัจจุบันก็มีโอกาสได้ร่วมจิตอาสา แพทย์วิถีธรรมร่วมค่ายที่จังหวัดมหาสารคาม ด้วยความปิติยินดี ข้อ 6 สนใจ เรียนวิชาราม เพื่อนำความรู้ไปช่วยตนเองและช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นทุกข์ และได้ติดตามแพทย์วิถีธรรมในช่องทาง YouTube มาตลอด และนำไปปฏิบัติและยังแนะนำให้คนอื่นๆได้เรียนรู้ด้วยค่ะ มีโอกาสได้อบรมออนไลน์ค่ายแพทย์วิถีธรรมครั้งที่ 3 และชักชวนให้เพื่อนเข้าร่วมในการอบรมด้วย และ อบรมค่ายพระไตรปิฎก การแพทย์แผนไทยค้ำจุนเกื้อหนุนโลก มีโอกาสเข้าห้องซูม บ่อยๆค่ะ ขออนุญาตนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องการ สอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากพี่น้องที่สมัครเข้าเรียนนะคะ ถ้าไม่มีก็ไปส่วนการโหวตนะคะ มีท่านใดคัดค้านการสมัครเข้าเรียนไหมคะ ไม่มีเช่นเดียวกันค่ะ ผ่านนะคะ
ค่ะค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะช่วยขยับออกไปนิดนึงค่ะ
โอ้ขยับเขา
หน้า
ขยับออกหรือว่าขยับลงคะพี่ปิ่น
กล้องลงนิดนึง
เดี๋ยว
ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะประมาณนี้กำลังดีค่ะ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ ทางแชทมี2ลำดับนะคะ ที่แจ้งไว้ 57 กับ 124 นะคะ ถ้าสะดวก